ทางรองโฆษกรัฐบาลนะครับ คุณลลิดา เพริศวิ วัฒนานะครับ ก็บอกว่าอะไรที่เตรียมไปแล้วเนี่ยก็ขอให้พิจารณาปรับรูปแบบให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ส่วนกิจกรรมที่ยังไม่ได้เริ่มดำเนินการก็ขอให้พิจารณาเลื่อนการจัดออกไปก่อน จนกว่าช่วงเวลาแห่งความอาลัยจะสิ้นสุดลง
อืม
โดยขอให้ทุกฝ่ายคำนึงถึงความเหมาะสมสำรวม และก็เคารพต่อพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีคอนเสิร์ต Blackpink ที่
ครับ
สนามราชมังคลากีฬาสถานก็มีการปรับ Mood and Tone เนี่ย โดยเฉพาะแบบบรรยากาศการแต่งตัวก็จะเป็นสีขาวเทาดำนะครับ ส่วนลิซ่าเนี่ย
ครับอืม
ขึ้นโชว์บนเวทีเนี่ยคือเสื้อผ้าต่างๆ สไตลิสต์ต่างๆเนี่ยก็คุมโทนนะครับ เพื่อ
อืม
แสดงความอาลัยนะครับ ต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
แต่ทีเนี้ย
มะ
คุณธีรัตน์คุณผู้ชมมันก็มีประเด็นดราม่าไงฮะว่านายกอนุญาตให้มีการจัดงานได้งานไหนที่เตรียมการเอาไว้แล้วแต่งานไหนที่
อืม
กำลังจะจัดเนี่ยก็ขอให้งดไปก่อนนะครับ อย่างที่ปทุมธานีนะครับ
นี่ไงคือ นี่คุณพงษ์เพราะว่าใน การประชุมครม.นัดพิเศษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากการประชุมเสร็จสิ้นเนี่ยเราได้ยินประโยคหนึ่งใช้คำว่าขอความร่วมมือจากภาคธุรกิจสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยคำว่าขอความร่วมมือคืออะไรดีกรีมันอยู่ตรงไหน
อา ครับ อืม ครับ ครับ
<coughs> และใครเป็นคนที่จะใช้วิจารณญาณตรงนั้นเพราะอยู่ดีเนี่ยคุณขอความร่วมมือมันมีการคือแต่ละคนมันมีเรียกว่ามันมีระดับ
ครับ
<coughs> ที่จะร่วมมือได้แตกต่างกันพงอาจจะร่วมมือได้แค่นี้
ใช่ อา
คุณแขกจะร่วมมือได้แค่นี้ผมอาจจะร่วมมือได้แค่นี้มันแล้วแต่ความร่วมมือไงซึ่งมันเกิดความสับสนเหมือนกันนะเห็นว่าที่ปทุมใช่ไหมครับบ้านปิงปองบกของเราเนี่ยมันมีดราม่าเกิดขึ้นคุณออดี้สักอย่างใช่ไหมยกเลิกคอนเสิร์ตบอกว่าผู้ว่าให้ยกเลิกหรือยังไงฮะอันนี้ผมไม่เข้าใจ
อาใช่ ใช่ครับ คืออย่างงี้ครับออดี้เนี่ยเขาเตรียมจะจัดคอนเสิร์ตจัดงานเนาะแล้วเขาก็เตรียม เครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆข้าวของต่างๆไว้เรียบร้อยหมดแล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเขาก็ประสานไปทางจังหวัดใช่ไหมครับไปทางผู้ว่าเนี่ยคือผู้ว่าบอกว่าไม่ให้จัด แต่นายกบอกว่าอะไรที่เตรียมเอาไว้แล้วจัดได้แต่พอไปขอผู้ว่าผู้ว่าไม่ให้จัด เออมันก็เลยเกิดเป็น drama นะครับทางคนจัดงานก็ออกมาโพสต์ว่าอ้าว ทำไม ไม่คุยกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยออกมาบอกอย่างใดอย่างหนึ่งคนจัดงานจะได้ ทำตัวถูกจะได้วางแผนถูกไม่ใช่นายกอนุญาตแต่ผู้ว่าไม่อนุญาตนะครับพอตกช่วงหัวค่ำปั๊บทางผู้ว่าปทุมธานีออกมาชี้แจงว่า จริงๆแล้ว
ครับ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นคือมันไม่ได้เป็นการชี้แจงออกมาจากทางจังหวัดเลยเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนทางออดี้ก็ออกมาโพสต์ขอโทษ
อืมอืม ครับ อืม
นะอันนี้เป็นความคลาดเคลื่อนที่เกิดขึ้นในการสื่อสารนะครับ
อืมครับ แล้วก็อย่างที่คุณพงษ์รายงานไปตอนต้นว่ารองโฆษกรัฐบาลนะครับที่ชื่อว่าคุณลลิดาเพริศวิวัฒนาพูดแบบหนึ่งว่าขอความร่วมมือ
อา อืม
ขอการพิจารณาลดกิจกรรมบันเทิงแต่ว่าหลังจากนั้นเพียงแค่สัก3ชั่วโมงนะครับทำให้คุณไตรสุรีไตรสรณกุลเลขาธิการนายกรัฐมนตรีบอกว่าตามที่มีกระแสข่าวว่า
ครับ เออ
คุณอนุทินเนี่ยนายกให้เอกชนงดกิจกรรมรื่นเริงเป็นเวลา30วันนะครับ
ครับ
ทางคุณไตรสุรีบอกว่าเฮ้ยขอให้จริงๆแล้วท่านนายกไม่ได้ว่าอย่างไรไม่ใช่งดนะเป็นเพียงว่าขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชนเนี่ยพิจารณาปรับรูปแบบกิจกรรมให้เหมาะสมไม่ได้มีคำสั่งห้ามหรือมีมติให้ระงับกิจการใดเป็นการเฉพาะโดยคุณไตรสุรีบอกว่า
อืม
<coughs> รัฐบาลมีความเข้าใจว่าภาคธุรกิจบันเทิงท่องเที่ยวมีการวางแผนกิจกรรมล่วงหน้าไว้แล้วจึงขอให้ใช้ดุลยพินิจปรับรูปแบบให้เหมาะสมและสมพระเกียรติเพื่อแสดงออกถึงความเคารพและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระพันปีหลวงคือคุณไตรสุรีพยายามที่ย้ำว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการที่จะจำกัดเสรีภาพทางเศรษฐกิจหรือกิจกรรมทางสังคมของประชาชนแต่อย่างใดก็ขอให้
อืม ครับ อืมๆ ครับ
รับฟังข่าวสารจากแหล่งข้อมูลทางการของรัฐบาลผมก็งงว่า <coughs> อ้าวโฆษกรัฐบาลไม่ใช่ทางการเหรอฮะ
อืม อา <chuckles>
งงกันอยู่นะฮะ
อย่างงาน ครับอย่างงานผมันมีความไม่เคลียร์ในส่วนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคนที่รับไปปฏิบัติเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่ามันจะไปยังไงดีอย่างงานเผาเทียนเล่นไฟที่สุโขทัยครับคุณผู้ชมคุณนิรัตน์คือเป็นงานใหญ่ของทุกปีนะครับจัดขึ้นในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะครับก็มีประกาศออกมาจากทางจังหวัดนะครับว่ากิจกรรมเผาเทียนเล่นไฟงานแห่นพมงานนพมาศอะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือก็จะงดเลยไม่จัดนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าขบวนหงขบวนแห่อะไรแบบเนี้ยก็ยังมีอยู่คือเรื่องเนี้ยอะครับมันก็มีการพูดคุยหารือกันกับทาง ผู้จัดงานคนที่จะไปเข้าร่วมงานนะครับคนพ่อค้าแม่ค้าต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเออคือเขาก็ลงทุนอะไรไปหมดแล้วเนาะเขาก็เตรียมงานเพราะว่าลอยกระทงเนี่ยจะมาถึงอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะครับต้นเดือนพฤศจิกายนคือทาง
อืม อืม อืม
คนที่เขาเตรียมงานจัดงาน เขาก็ไปเสนอว่าเฮ้ยพวกงานขบวนแห่เนี่ย เราทำได้นี่แล้วเราก็ปรับให้มันเข้ากับบรรยากาศได้นะครับ
อืม ใช่
ซึ่งมันก็เลยนำมาสู่ว่าโอเคยังคงขบวนแห่เอาไว้แต่งานการเผาเทียนเล่นไฟลอยประทีปอะไรอย่างเงี้ยก็จะงดไปซึ่งนั่นคือเสน่ห์
อืม
ของงานเผาเทียนเล่นไฟงานลอยกระทงที่สุโขทัยแต่ทีเนี้ยครับทุกคน
ครับ
บางพื้นที่เนี่ยเขาก็กังวลเนาะก็จะงดจัดไปเลยนะครับ
อืม
แต่งานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับก็คืองานวิจิตรเจ้าพระยาที่คุณอั๋นภูวนาถคุณผลินเนี่ยออกมาโพสต์ขอความเห็นหรือว่าระดมความเห็นแล้วก็แชร์ไอเดียนะครับซึ่งในช่วง
อืม อืมอืม
เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยถือว่าเป็น High Season ของการท่องเที่ยวในพื้นที่ ลุ่มเจ้าพระยานะครับ
กรุงเทพมหานคร
ในกรุงเทพมหานคร
ใช่เพราะว่า <coughs> ถ้าเราจำปีก่อนได้เนี่ยคือโอ้โหสองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมากมีโดรนบินนะครับแต่ว่า
ครับ
ก็เห็นว่าททท.ก็ประกาศแล้วใช่ไหมครับว่าจะชะลอการจัดกิจกรรมเหล่านี้ไปก่อนนะครับก็ทำให้คุณอั๋นก็ออกมาโพสต์ว่าจริงๆแล้วเราก็ควรจะต้องมีการพิจารณาว่าอะไรควรจัดได้อะไรควรจัดไม่ได้เนาะ
อา ใช่ครับนะฮะ
<coughs> ครับ
คือคุณภูวนาถบอกว่าเอ๊เราก็ควรที่จะถือโอกาสการจัดงานในครั้งเนี้ยอย่างวิจิตรเจ้าพระยาเนี่ย ถือว่าเป็นการรำลึกถึงคุณูปการของพระพันปี หรือว่าเป็นการ ถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดผ่านการนำเสนออย่างเช่นโดรนอย่างเงี้ยเอามา
พระเกียรติสูงสุด
นำเสนอผลงานของพระองค์ท่านการจุดพลุเฉลิมฉลองเราสามารถทำได้ในแบบใหม่
อืม
ก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นหลากหลายมากเลยนะครับทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแบบนี้นะครับแต่ว่าใดๆก็ตามเนี่ยคือทางภาคเอกชนเขาก็บอกว่ามันมีการลงทุนเกิดขึ้นและมันเป็นช่วงเวลาของการทำมาหากินดังนั้นเนี่ย
อืม อืม อืม
จุดบาลันซ์มันจะอยู่ตรงไหนการ
ครับ
รำลึก การอาลัยทำได้แต่มันต้องทำไปควบคู่กับการใช้ชีวิตและการทำมาหากินของพี่น้องประชาชนที่ไม่ใช่ แต่การแสดงความอาลัยแต่มันสามารถยกย่องเชิดชูถวายพระเกียรติอย่างสูงสุดได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สังคมไทยเนี่ยในยุคสมัยเนี้ยก็ได้ขบคิดซึ่งมันต่างกับตอนสมัยในหลวงรัชกาลที่9นะครับคุณธีรัตน์ อา
ใช่และพูดถึงแล้วก็ในยุคนั้นนะครับถ้าเราจำกันได้เนี่ยสื่อโทรทัศน์นะครับอย่างตอนนั้นผมเป็นผู้อำนวยการฝ่ายรายการของ Voice เราต้องหาสารคดีมาออก
ครับ
<coughs> ยกล้มผังกันตลอดเวลา
อืม
Play Music Video คืองงกันหมดนะครับกสทช.นะครับก็มีการเรียกประชุมด่วนของบรรดาสื่อมวลชนใน
ครับ
สายๆหรือบ่ายๆของ วันเสาร์ที่ผ่านมานี้เช่นกันนะครับแล้วปรากฏว่าตอนแรกมีคำสั่งของกสทช.ออกมานะครับว่าเนี่ยนะครับปรับลดโทนสีภาพและรายการให้เหมาะสมกับการ
ครับ อืม อืม
ร่วมแสดงความอาลัยการแต่งกายของพิธีกรผู้ดำเนินรายการผู้ประกาศขอให้ความร่วมมือปรับเป็นสีขาวดำทรงผมเรียบร้อยการใช้กิริยาถ้อยคำสุภาพสำรวมกรณีที่ยังไม่สามารถดำเนินการได้นะครับขอให้ขึ้นข้อความว่านี่เป็นเทปที่บันทึกมาก่อน
ครับ
24 ตุลาคมซึ่ง
อือฮึ
อันนี้ก็สับสนกันดิคุณพงษ์คือใครเปิดทีวีมาในช่วงวันนั้นทีวีนึกว่าทีวีที่บ้านเสียคือสีมันจะแบบว่าตุ่นๆแปลกๆงงๆนะฮะ
ครับ <chuckles> มันจะมัวๆหน่อยนะครับ
<coughs> แล้วอยู่ดีๆครับ 4 ทุ่มวัน
อืม
เสาร์กสทช.
ครับ
ก็บอกแจ้งทุกช่อง ขอความกรุณาทุกช่องปรับเป็นสีปกติ
อา
เนี่ยดึงชักเข้าชักออกเงี้ยครับก็ไม่ต่างอะไรจากรองโฆษกรัฐบาลพูดแล้วก็
ครับ
เลขานายกออกมาพูดกสทช.ก็เช่นกันกสทช.หลังจากที่ให้ทุกคนปรับเป็นสีประมาณเกือบ10 ชั่วโมง
อืม
ก็กลับแล้วก็ตอนนี้ทุกช่องก็แบบใครปรับสีก่อนคือทุกคนก็กลัวพงว่าใครจะเปลี่ยนเป็นสีก่อนอย่างเงี้ยคือมันก็เลยแบบ
ครับ เออๆ
ทุกคนกลัวไปหมดเพราะว่า ต้องบอกตรงๆว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยการล่าแม่มดว่าคนนั้นไม่ทำแบบนี้คนนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้วก็แคปไปแขวนเนี่ยมันยังมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องนะ
อืมๆ ครับ
บางคนเขาก็อาจจะมา พูดถึงสิ่งที่เขาได้รับผลกระทบ บางคนพูดนั่นบางคนพูดนี่ก็จะมีบางกลุ่มบางเพจนะครับเอาไปเขียนดาราบางคนก็มาแขวะซึ่งต้องเรียนว่าแต่ละคนก็มี
อืม อืม
วิถีชีวิตที่แตกต่างกัน
ครับ
ท้ายที่สุดเราก็ต้องยอมรับความแตกต่างเหล่านี้ด้วยในเมื่อคุณต้องการความหลากหลายไม่ใช่เหรอครับนะ
ครับ ครับ
inclusivity อยู่ที่ไหนนะครับผม
อืมๆครับนะครับ
แปลก อืมอืมอืม
ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วนะครับมันก็มี drama จากกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ออกประกาศ
โอ้โห
หนังสือด่วนที่สุดแจ้งหน่วยงานในสังกัดนะครับหงดจัดงานรื่นเริงเป็นเวลา1ปีนะครับครูบุคลากรทางการศึกษาไว้ทุกข์เป็นเวลา1ปีลดธงลงครึ่งเสาเป็นเวลา30วันนะครับพอมีประกาศนี้ออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับซึ่ง
เออเออเออ
ทำให้ พ่อแม่ผู้ปกครองหลายๆคนที่มีลูกอยู่ใน Gen Z Gen Alpha เนี่ยก็แบบโอ้โฮตายแล้วฉันจะอธิบายกับ ลูกของฉันยังไงดีนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับซึ่ง
อืมอืม อืม
พอมีประเด็นเกิดการถกเถียงกันหนักมากใน Social Media เนี่ยว่าอ้าวคือถ้ากระทรวงศึกษาธิการประกาศงดกิจกรรม
อืมอืม
บันเทิงทั้งหมดน่ะมันอ้าวแล้วเด็กจะเรียนรู้ยังไงเพราะว่าการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมเนี่ยถือว่าสำคัญมากนอกเหนือไปจากการเรียนในห้องเรียนแล้วยุคนี้สมัยนี้ครับคุณธีรัตน์คุณผู้ชมครับ
อืม ครับอืม
การจัดกิจกรรมอย่างเช่น งานลอยกระทงงานคริสต์มาสงานวันเด็กเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เด็กๆในโรงเรียนน่ะไปทำกิจกรรมแต่
อืม
มันมีพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กๆเนี่ยเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยมันกลายเป็น community อะครับคุณธีรัตน์
ใช่
เออ
มันเป็นการที่ทำให้พ่อแม่รู้จักกันเด็กได้มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
เด็กได้แสดงออกนะครับแล้วก็มันมีเรียกว่าห่วงโซ่ที่เกี่ยวเนื่องอีกมากมายนะผมคิดดูว่าเด็กจัดกีฬาสีทีเนี่ยห่วงโซ่อุปทานที่มันเกิดขึ้นกับกีฬาสีของเด็กๆมีอะไรชุดของเด็กๆเอ่ยไอ้ปอมปอมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น
ครับ อืม อืม
ภาคธุรกิจเขาก็ต้องเตรียมเอาไว้สำหรับนั่นใช่ไหมครับการเรื่องเพลงเรื่อง
ครับ
ใครจะมาแต่งหน้าน้องๆคือมีกิจกรรมมันเป็นการเรียนรู้ของเด็กๆที่จะได้มีพื้นที่แสดงความคิดสร้างสรรค์นอกเหนือจากห้องเรียนนะครับซึ่ง
เออ ครับ อา
มันอาจจะมีทั้ง การประกวดร้องเพลงของเด็กก็ได้อาจจะมีกีฬาสีอย่างที่คุณพงษ์บอกมันมีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ซึ่งทั้งที่กิจกรรมเหล่านี้มันสามารถจัดควบคู่ไปได้กับการ
อา ครับ อืม
ถวายความอาลัยหรือแสดงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระพันปีเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ดีๆคุณเป็นรัฐมนตรีระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับสั่งไปนะครับโดยที่
อืม
โดยที่ไม่คำนึงถึงภาพรวมแล้วก็คำสั่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นคำสั่งด่วนที่สุดปั๊มตราครุฑมีคำว่าคำสั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแม้ว่าภายหลังจะออกมาแก้นะครับแต่ผมถามว่าถ้าคุณจะแก้บอกว่าที่คุณบอกว่าอ๋อเพียงแค่ขอความร่วมมืออย่ามีงานเลี้ยงสังสรรค์งานเลี้ยงศิษย์เก่า
อืม ครับ อืม อา
อย่ามีการแสดงดนตรี ผมว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณไปยกเลิกคำสั่งเดิมดีกว่าคุณสั่งยกเลิกคำสั่งนี้ดีกว่าแล้วคุณเขียนให้ชัดเจนผมถามหน่อยว่า
ครับ อา
ถ้าคุณเขียนแบบนี้คนเขาจะยึดตามคำสั่งที่เป็นตัวลักษณ์อักษรมากกว่าที่ศาสตราจารย์ดร.นฤมลชี้แจงผ่านกับสื่อผ่านไลน์นะฮะ บางครั้งเนี่ยหน่วยงานต่างๆที่อาจจะเป็นอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้บอกว่าก็นี่คำสั่งมันว่าแบบนี้ไงแล้วมันก็จะมีแบบพวก
ครับ อืมๆ
ตำรวจจริยธรรมเนี่ยเข้าไปจับ
ครับ
นู่นนี่นั่นอันนี้ทำได้นี่ทำไม่ได้
เออ ครับ
เพราะฉะนั้นผม
แล้ว อา
<coughs>
แล้วทัวร์ก็ลงคุณนฤมลหนักมากเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับเพราะว่า
ครับ
คือทุกคนก็งงกับ แนวทางปฏิบัติที่จะเกิดขึ้นนะครับกับสิ่งท
อืมี่
มันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดระยะเวลา1ปีอะครับคุณธีรัตน์คือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าถ้างดกิจกรรม
อืม
ที่เด็กๆจะต้องทำในโรงเรียนเป็นเวลา1ปีเนี่ยอันเนี้ยมันทำให้เขาสูญเสียการเรียนรู้ไปเลยระยะเวลา1ปีมันไม่ใช่น้อยๆนะครับมี 1คนนะครับที่ออกมาวิพากษ์อย่างเข้มข้นมากก็คือครูต้นดรณัฐพงษ์ลาภบุญทรัพย์ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์แล้วก็ติวเตอร์ชื่อดังนะครับออกมาวิจารณ์
อืม อืม
คำสั่งของคุณนฤมลนะครับว่าเป็นการออกประกาศที่โง่และชั่วที่ห้ามโรงเรียนจัดงานรื่นเริง1ปีนะครับ
อุ้ยอืม อืมอืม
คือบางช่วงบางตอนเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่า ที่ว่าโง่นั้นก็คือแทนที่กระทรวงศึกษาธิการจะใช้โอกาสนี้ให้นักเรียนเนี่ยได้มีความคิดสร้างสรรค์ควบคู่ไปกับการเรียนรู้สิ่งทั้งหลายที่สมเด็จพระพันปีหลวงได้ใช้มาทั้งชีวิตและใช้มาทั้งชีวิตของท่านได้สร้างเอาไว้แต่กลับมางดกิจกรรมด้วยคำสั่งไร้สตินะครับอันเนี้ยคือ อันนี้คือสิ่งที่แบบ คือทางกระทรวงศึกษาธิการหน่วยงานรัฐอาจจะยึดติดกับกรอบวิธีคิดเดิมๆด้วยหรือเปล่าครับคุณธีรัตน์มันเลยทำให้
อืม
แนวทางปฏิบัติที่ออกมาที่ประกาศออกมาเนี่ยมันกลายเป็นการตีกรอบมันไม่ร่วมสมัยนะครับคือหลายคนเนี่ย
อืมอืม
หลังจากที่ สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จสวรรคตเนี่ยสิ่งที่เราเห็นผ่านหน้าโซเชียลมีเดียครับทุกคนเนี่ยได้รำลึกถึง พระจริยวัตรที่งดงามพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านคุณูปการของพระองค์ท่านโดยเฉพาะ
อืม
การที่พระองค์ท่านเนี่ยถือว่าเป็น iconic ด้านแฟชั่นของโลก นะฮะ
อืม
ทุกคนได้เห็นฉลองพระองค์ของพระพันปีที่บางคนอาจจะเกิดไม่ทันนะครับที่
หลายคนได้เห็นพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่เสด็จไปยังพื้นที่ต่างๆคือทุกคนก็ได้ถวายความอาลัยแล้วก็ยกย่องเชิดชูท่านอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ใช่ ครับ
ในขณะที่กระทรวงศึกษาธิการซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ
อืม
หลายคนก็บอกว่าน่าจะดูทันสมัยนะเราเห็นว่าบางงานเนี่ยคุณพงษ์จำได้ไหมว่ามีงานที่รัฐมนตรีนฤมลเนี่ยไปงานแล้วใส่กางเกงยีนโอ้ยดูเท่คล่องแคล่ว
อืม ใช่ เออ
น่าจะเป็นยุคใหม่แล้วอยู่ดี
ครับ
ออกประกาศอะไรแบบนี้เนี่ยมันเป็นการตอกย้ำ
อืม
ภาพความเป็น ไดโนเสาร์พูดตรงๆของกระทรวงนี้หรือไม่อันนี้เป็นตั้งคำถามที่เกิดขึ้นนะครับ
ใช่ ใช่ๆ ใช่ทาง
แล้วแม้แต่อาจจะ
อะฮะ
ว่าไงนะครับ
อือฮึทางครูต้นเนี่ยเขาพูดทิ้งท้ายเอาไว้นะครับในเฟซบุ๊กของเขาเขาบอกว่า ในฐานะครูคนหนึ่งไม่มีอะไรสำคัญเท่ากับการเรียนรู้ของนักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในโอกาสสำคัญของชีวิตใช่ครับ
อืม
นี่คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนจะได้เรียนรู้โบราณราชประเพณีอย่างเมื่อวานเนี้ยการถ่ายทอดสดการเคลื่อนพระบรมศพงานพระราชพิธีพระบรมศพต่างๆเนี่ยคือพงติดตามนะครับติดตามผ่านการถ่ายทอดเราได้เห็น
อืม
ภาพ ประวัติศาสตร์ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเราได้เห็น
อืม
การถ่ายทอดเรื่องราวพระราชประวัติตำนานต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับทางคุณครูคนนี้เขาบอกว่าฉะนั้นเนี่ยผมจึงโกรธและเสียใจที่เห็นผู้บริหารการศึกษาในบ้านเมืองเหยียบย่ำสิ่งที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงทำมาทั้งชีวิตเพราะทรงให้ความสำคัญต่อการศึกษามากถ้ายังมีสำนึกอยู่บ้างและยังมีสมองคิดและไตร่ตรองใหม่ยังไม่สายอันนี้เป็นโพสต์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่เกิดทัวร์ลงคุณนฤมลหนักมากครับ
ครับ แล้วก็ยังทัวร์ลงอยู่ถ้าเกิดคุณไปย้อนดูหลายๆคนนะครับแม้แต่คนที่เรามองว่าเป็นฝั่งรัฐบาลเดียวกันพูดตรงๆอย่างคุณโบณัฐฐานะครับก็ยังแคปโพสต์ของคุณนฤมลมาบอกว่า
นะฮะ อะฮะ ครับ อา
ไม่ได้และแม้แต่อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลก็เมื่อวานนี้ก็โพสต์
ครับ
Facebook ช่วยกันว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ที่คำสั่งอยากที่จะให้คุณนฤมลเนี่ยแก้ไขคำสั่งดีกว่าที่คุณจะมาให้สัมภาษณ์อะไรแบบนี้เพราะปัญหาเนี่ยมันเกิดจากหนังสือด่วนที่สุดของท่านรัฐมนตรีเพราะว่าล่าสุดเนี่ยพอเป็นคำสั่งออกมาตุ้มอย่างเงี้ยท่านผู้ชมทางกระทรวงศึกษาธิการก็ทำเป็นกราฟิกว่าแบบนี้ออกมาเลยห้ามนู่นห้ามนี่ออกมาแล้วก็ในคำสั่งเนี่ยมันก็บอกว่าหนึ่งนั้นคือห้ามแสดงดนตรีถามว่าการแสดงดนตรีหรือคอนเสิร์ตว่าการที่เด็กแสดงออกโพงขึ้นดูว่าเด็กในบางทีในชั้นมัธยมหรือประถมก็มีแบบ
อา เออ อืม อา อืม
วงดนตรีมัธยมอ่ะ
อืม
เด็กก็จะไม่ได้ประกวด1ปีเลยเหรอครับและคราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อา
เด็กก็ถือว่านี่คือภาวะกดทับแล้วทำไมภาวะกดทับมันเกิดขึ้นจากกิจกรรมที่ควรจะถวายความอะไรคือการปฏิปต่อภาพของเด็กมันจะไม่ดีนะผมว่าแบบนี้มันทำให้เด็ก
ครับ ครับ
ถูกกดทับโดยไม่จำเป็นนะครับ
ใช่ครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ทุกคนได้เรียกร้องว่า
ผมมองว่าทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นอย่างสร้างสรรค์ได้ นะครับ
อืม
สามารถทำได้อย่างสร้างสรรค์ถ้าเราเห็นการแชร์พระบรมฉายาลักษณ์ของพระพันปีเนี่ย ในฉลองพระองค์ชุดต่างๆเนี่ยมันจะเป็นภาพนิ่งใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยเนี่ยพอมี
ครับ
AI เข้ามาเนี่ยคนเอาภาพนิ่งเหล่านั้นเนี่ยไป gen จนกลายเป็นภาพเคลื่อนไหวเกิดภาพต่อเนื่องในฉลองพระองค์ชุดต่างๆ
อืม
move ไปตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยโอ้โฮอันนี้คือสิ่งที่แบบ
อืม
สร้างสรรค์ แล้วทำให้
อืม
เยาวชน Gen Alpha Gen Z เนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็ รู้จัก พระพันปีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่แบบน่าชื่นชมกับความสร้างสรรค์ที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้เลยครับนะฮะ
จริงครับอืม อืมครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ยังเฝ้ารอว่าอยากจะเห็นรัฐมนตรีศึกษาธิการออกมาเคลียร์เรื่องนี้ให้ชัดนะครับคุณจะเคลียร์ผ่านกลุ่มไลน์ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคำสั่งตราครุฑด่วนที่สุดถึงหน่วยงานต่างๆแล้วก็มีการตอกย้ำจากทางเพจของกระทรวงศึกษาธิการเองเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ อา
แก้ไขคำสั่งดีกว่าครับเพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจนแล้วก็อย่าใช้คำเพียงแค่ว่าขอความร่วมมืออะไรทำได้อะไรทำไม่ได้บอกมาเลยดีกว่าว่าในใจคุณน่ะหมายถึงยังไงครับ
ครับ อืม ครับ